สวยงามนะครับผมอีกหนึ่งเคส นะครับผมมื้อนี้เซวอมาส่งมอบรถแทรกเตอร์นะครับผมคูโบต้ารุ่น M9808 ขนาด 98 แรงม้านะครับผมให้กับคุณพ่อหนูไก่กับคุณแม่พรนะครับผม ส่งอยู่บ้านเทพคีรีนะครับตำบลเทพคีรีอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำภู นะครับฤกษ์งามยามดีนะครับส่งวันที่ 28 ธันวาคม 2567 นะครับผมของคุณพ่อหนูไก่นะครับก็ได้นำรถ M70 คันนี้นะครับมาตีเทิร์นกับเซวอนะครับ M70 กับสภาพสวยๆเลยนะครับผม สภาพสวยๆเลย ของคุณพ่อนี่ก็ถือว่ารักษารถดีนะครับผมรถของคุณพ่อ M70 คันนี้ ประมาณ 12 ปีนะครับ 12-13 ปีนะครับผม คุณพ่อว่าโอ้อยากได้